อำเภอพบพระท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพบพระ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพบพระสาธารณสุขอำเภอพบพระ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลยะพอ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 บ้านแม่ออกมูผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 บ้านยะพอและ ท่านผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่าน หัวหน้าชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ 3101 กับผมพันตำรวจโทวัฒนะคงตามรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพบพระทำหน้าที่เป็นหัวหน้าชุดชุมชนสัมพันธ์สถานีตำรวจภูธรพบพระ ในนามของหัวหน้าชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านนายอำเภอได้มาให้เกียรติเป็นประธานในการร่วมพิธีเปิดโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติของสถานีตำรวจภูธรพบพระ จังหวัดตากประจำปีงบประมาณ 2568 ตามที่สถานีตำรวจภูธรพบพระ ได้ดำเนินการโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดตามโครงการยุทธศาสตร์ชาติ โดยให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้านเพื่อส่งเสริมให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งเข้าใจและรับรู้ปัญหาพิษภัยของยาเสพติด เพื่อให้เกิดกระบวนการป้องกันแก้ไขและบำบัดยาเสพติด โดยการมีส่วนร่วมของคนในหมู่บ้าน ชุมชนหมู่ที่ 4 บ้านแม่ออกหูและหมู่ที่ 5 บ้านแม่ยะพอ ในการแก้ไขปัญหายาเสพติด บัดนี้ได้เวลา
ชาวบ้านแม่ออกคู แล้วก็บ้านยะพอที่มาเข้ารับการอบรม ในวันนี้ทุกท่านครับวันนี้ในอำเภอพบพระรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติของสถานีตำรวจภูธร พบพระจังหวัดตากในวันนี้ครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่พวกเรา คุ้นหู ได้ยินกันบ่อยครั้งมากนะครับและเราหาของจังหวัดของอำเภอของตำบลของหมู่บ้านเรารับรู้รับทราบกันดีครับแต่ว่าก็ยังเป็นปัญหาอยู่ เราก็ต้องช่วยกันแก้ไขปัญหา ยังไม่จบครับทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดค่อนข้างมากแล้วก็มีการดัดแปลงเปลี่ยนแปลง ประเภทของยาเสพติดไปต่างๆนานา แต่ที่เป็นปัญหายอดที่ตอนนี้ก็คือยาบ้า จากที่ได้ไปประชุมที่ส่วนกลางไปรับนโยบายกับทางรัฐบาลมา จะมีทั้งหมด51อำเภอ แล้วก็โรงพักที่กระจายอยู่ตาม51อำเภอที่เป็นเป้าหมายในการป้องกันเฝ้าระวังแก้ไขปัญหายาเสพติด สืบเนื่องจากว่า มี นโยบายออกมา แล้วก็ ทราบจากแหล่งข่าวว่า ปัญหายาเสพติดไอยาบ้าประเภทนี้ ประเทศอื่นเขาไม่ได้มีการใช้กันแล้วนะครับมีแต่ประเทศไทยยังมีการระบาดอยู่นะครับ จุดที่สำคัญคืออะไรจุดที่สำคัญก็คือ ยาเสพติดยาบ้าจะมีคนผลิตมากขึ้น แล้วจะไม่กระจายไปที่อื่นจะกระจายมาเข้าสู่เฉพาะประเทศไทย เพราะประเทศไทยเป็นเป้าหมาย ที่เขาจะผลิตแล้วก็เอามาส่งมาจำหน่ายให้กับพวกเรา
ยั่งยืน เริ่ม ตอนรัฐบาลลุงตู่ นะครับประมาณ5 ปีที่แล้ว นะครับตลอเราก็ คิดค้นโครงการชุมชนยั่งยืน ปีแรกทำหนึ่งหมู่บ้านก่อน นะครับ พอทำก็3 เดือน ก็มีความ เขาเรียกอะไรมีความประสบความสำเร็จ ในการทำงานด้านนี้เนื่องจากว่าเราคิดค้นคือเอาผู้เสพ ไม่ต้องดำเนินคดี เอาผู้เสพมาเป็นผู้ป่วยแล้วให้ชุมชน แล้วก็ พวกภาคีเครือข่ายมาช่วยกันเพื่อให้ผู้เสพ กลับมาเป็นคนปกติอีกครั้ง ถ้าเป็นจิตเวช ก็ต้องไปรักษา ตามกระบวนการของ สาธารณสุขนะครับก็ดำเนินการ CVX ในชุมชนนะครับเป็นหลัก ก็ส่วนมากก็ หาย เป็นคนปกติ บางคนไม่หายก็ต้องชุมชนก็ต้องไปรับผิดชอบต่อหรือญาติพี่น้องก็ต้องมานะครับพอครบ1 ปีตลอดเราก็นำโครงการนี้ครับไปเสนอ รัฐบาลในยุคนั้น นะครับรัฐบาลเห็นชอบก็เลย อนุมัติงบประมาณในทำปีที่2ต่อมานะครับก็ทำมาตลอดปีที่แล้ว ก็คิดใหญ่ขึ้นก็เลยมีโครงการชุมชนในระดับตำบล100ตำบลทั่วประเทศนะครับ1จังหวัด1ตำบล ผมไม่แน่ใจว่าที่ตากเลือกที่ไหนเลือกวังเจ้านะครับ เป็นตำบลชุมชนยั่งยืน วังเจ้านะก็เป็นอำเภอวังเจ้าก็รับผิดชอบหนึ่งตำบลทำทั้งตำบลเลยครับ
มือขวาขึ้นมาสูงสูง เอาลองตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง ครึ่งครั้ง ครึ่งครั้งลงถ้าครึ่งครั้งแบบนี้นะอึ๊บเอาใหม่ ดังๆครึ่งครั้ง ไม่ส่งเสียงเลยเอาตายเลยบอกว่าอึ๊บหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แล้วประกบกันไว้สวัสดีครับ เอาใหม่สวัสดีดังๆหนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะ นั่งลง